สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟุตบอลวาไรตี้นะจ๊ะวันนี้อาจจะไม่ใช่ความสนุกสนานเหมือนเมื่อวานวันนี้ลุงไปเจอเรื่องมานะจ๊ะเรื่องนี้เกิดขึ้นแต่เมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์แต่ว่าเพิ่งเห็นข่าวก็เพิ่งข่าววันที่สิบห้าก็คือวันเมื่อเนี่ยเนี่ยเมื่อคืนนี้แหละ ก็เลยตัดสินใจว่ามาเล่าให้ฟังดีกว่าเพราะรู้สึกเศร้าเหมือนกันนะ เราจะเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่าไม่มีใครตายจากการทำงานแต่เราก็เห็นข่าวว่ามีคนญี่ปุ่นทำงานจนตาย เราไม่เคยได้ยินข่าวว่าไม่มีใครเรียนจนตายแต่เราก็เคยได้ยินข่าวว่า เด็กคนหนึ่งเรียนจนตาย เราพูดกันบ่อยๆมากๆเลยนะว่าโอ้โหเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันดีร่างกายแข็งแรงเพราะฉะนั้นไม่มีคนตาย เชื่อไหมเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง มีคนตายจากการเป็นนักฟุตบอลคาสนามฟุตบอลเลย นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนี่คือเรื่องจริงเกิดขึ้นจริงแม้จะไม่ใช่ลีกดังที่เรารู้จักอะไรก็ตามแต่ลุงจะมาเล่าให้ฟัง และขอแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย เสียใจมากๆจริงๆใครบอกว่าเรื่องบางเรื่องมันมันเกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่ทันได้รู้ตัวนะ อย่าไปคิดนะว่าชีวิตคนเรามันไปได้ไกลมันมีอีกเยอะ อย่าคิดเรื่องนั้น คนเราบางทีแม่งล้มลงไปแล้วก็หายไปกับอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมีนะ พูดแล้วก็เศร้านะเอาจริงพูดแล้วก็เศร้ามา เดี๋ยวเรามาดูข่าวกันดีกว่าตรงนี้เพราะต้องบอกเลยว่ามันเป็นการช็อกวงการมากมือกาวลีกล่างของเบลเยียมเสียชีวิตกระทันหันหลังเซฟจุดโทษให้กับทีมได้พูดแล้วช็อกมากๆไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วล้มลงไปนะ แล้วเรา ภาพของคนคนนี้จะถูกไว้อาลัยในเรื่องนี้ เขาเรียกว่าเสียชีวิตคาสนามบอลเลยทีเดียวคนคนนี้จะได้ไว้อาลัยฉันจะไว้อาลัยเขาฉันจะรู้สึก ภาคภูมิใจฉันรู้สึกดีใจนะต้องบอกก่อนนะอย่างหนึ่งฉันดีใจนะที่ฉันได้ได้มาอ่านข่าวในช่วงนี้มาเจอข่าวแบบนี้แน่นอนแหละเป็นข่าวที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่เมื่อเกิดขึ้นฉันดีใจที่ฉันได้นำเสนอข่าวนี้ให้กับทุกคนได้รู้จักบางคนอาจจะไปดูข่าวเกี่ยวกับซื้อตัวย้ายตัวนักเตะกุนซือนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ข่าวนี้เป็นข่าวที่ฉันอยากอ่านอยากให้ทุกคนจดจำเขาในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เสียชีวิตคาสนาม มาดูกันนะจ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้น ถือเป็นข่าวเศร้าสะเทือนวงการ ฟุตบอลครั้งล่าสุดเมื่อ อาร์เน เอสปี ผู้รักษาประตูของททีมวินเคนในลีกล่างของประเทศเบลเยียม ต้องเสียชีวิตอย่างกระทันหัน หลังเซฟจุดโทษให้ทีมได้เพียงไม่กี่วินาทีโอ้โห เศร้าเลยนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในเกมฟุตบอลระดับดิวิชั่นเจ็ดของเบลเยียมลีกล่างๆเลยนะจ๊ะ คู่ระหว่างวินเคนพบกับ เวสโตเซเบเกขณะที่ฝั่งเจ้าบ้านนำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง เข้าสู่ช่วงครึ่งหลัง ทีมเยือนไม่ได้ลูกจุดโทษแต่ก็ถูกเซฟเอาไว้ได้โดยเอสปีดผู้รักษาประตูวัยยี่สิบห้าของเจ้าถิ่นและอายุเขาก็ไม่ได้น้อยเลยอายุ เอ้ยขออภัยอายุเขาไม่ได้เยอะเลยอายุยังน้อยอยู่เลย แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเอสปี ล้มปุ๊บหมดสติระหว่างเส้นปากประตูตรงจุดที่เขายืนเซฟจุดโทษจนทีมแพทย์ต้องเข้ามาช่วยเหลือด้วยวิธีกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าแต่ก็ไม่มีการตอบสนองจากชีพจรเป็นไปได้ไหมวะที่แบบบอลมันโดนอกแล้วแบบหยุดไปเลยอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมอันนี้อยากรู้ ไม่รู้นะ ก่อนจะได้การยืนยันจากแพทย์ว่าเขาเสียชีวิตหลังจากถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยสาเหตุการเสียชีวิตก็ยังไม่ได้รับการยืนยันและจะทำการชันสูตรพลิกศพอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเศร้า ลูกบอลยังอยู่ในการเล่นของเอสปีดลุกขึ้นมาเพื่อตามเซฟจังหวะที่สองให้เร็วที่สุดแต่เขากลับล้มลงในทันทีสเตฟานเตวิเซนผู้ช่วยของโค้ชของทีมวินเคลกล่าวไว้ โดยล่าสุด แฟนบอลนักเตะสตาฟโค้ชและเพื่อนของเอสปีดได้เข้าร่วมพิธีศพที่สนาม ราว หนึ่งพัน คนท่ามกลางความโศกเศร้าจากการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของผู้รักษาประตูหนุ่มที่มีอาชีพหลักเป็นวิศวกรและเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลด้วยโอ้โห โลกมัน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะใครจะรู้ว่าอย่างลุงอะลุงอายุก็เยอะแล้วใช่ไหมอ่าเขาก็คิดว่าโอ้โหเดี๋ยวเราอายุเยอะกว่าเราก็ต้องไปก่อนเนี่ยเด็กอายุยี่สิบห้า แต่เปล่าอ่ะ กลับกลายเป็นเด็กยี่สิบห้าไปก่อนลุงที่อายุโอ้โหห้าสิบขนาดนี้เห็นไหม มัน มันไม่มีอะไรเป็นไปได้ทั้งหมดอะทุกอย่างเป็นไปได้หมดเนาะยังไงเรื่องนี้ก็ก็ขอให้แบบ เป็นข่าวนะเป็นข่าวที่สลดมากๆเลยแต่ก็ขอให้เรื่องนี้เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นข้อคิดเป็นข้อเตือนใจนะสำหรับใครที่มองว่าสภาพร่างกายไม่ไม่แข็งแรงพูดไปเลยป่ะตรงๆเลยป่ะถามว่าถ้าตายกลางสนามอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรคุ้มเลยสักนิดหนึ่งนะ โอเคขอบคุณนะทุกคนที่ติดตามเนี่ยยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าข่าวหน้ารูปแบบหน้าโอ้โหวันนี้เศร้าสลดจริงๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า